รอปล่อยจ้า แล้วออกจ้า อ๋อบ่ให้มันไปเตะ
บ่สิเอาหญ้ามาให้กินอยู่นี่มันย่างบ่ทันหัว
ไปไปไปอ๋อลูกบ่ให้ออก อันนี้เพิ่งคลอดนึงสิไปมันเขาแล้วบ่ผู้ใดอ้ายตัวนั้น โอ้ย อย่าฝ้าวไปแม่ออกได้บ่ฮอดอาทิตย์เที่ยแดดร้อนเปรี้ยงเลย แพ้สองเดือนอยู่ข้างนอกจ้าเฮ้ยมีแต่อ้วนๆคลอดลูกเดียวกับปานว่าบ่ได้คลอดอยู่หันละลูกอยู่หันละคลอดบ่ทันได้ฮอดอาทิตย์เที่ยอย่าเฝ้า ออกมาบ่ได้ลูกบ่ได้ ไป ไปแม่ ผู้ใดเนี่ย ไปมันคลอดเมื่อวานสิไปน้ำมูได้จังไดเดี๋ยวนี้ฮะไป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 